เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่มังกี้ดีรูฟี่ยืดหยุ่น พลังสายลุงปะทะหมัดปืนกล นี่ ตายซะ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ทำการปราบเจ้ามังกรเลเวล 5 แล้วก็อัปเกรดเจ้าไก่คิวปิดจนเลเวลเต็มเป็นที่เรียบร้อย ก็มีความแข็งแกร่งยิงได้แรงแบบสุดๆไปเลยสำหรับในวันนี้พี่ก็จะมาทำการอัปเกรดเจ้าไก่ยูนิคอร์นให้ได้เลเวลมากที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินที่เหลือจากครั้งที่แล้วนี่จะพอในการอัปเกรดหรือเปล่านะนี่เลยเพื่อนเจ้าไก่ยูนิคอร์นแม่50 ล้าน ตอนนี้พี่มีเงินประมาณ 4,800 ล้านครับผม น่าจะพอไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อัปเกรด 50 ล้านไปเลยจ้า โอ้โห ดูตอนนี้สิเพื่อน HP 508,000 แล้วก็ Attack 106,000เจ้านี่แม่ Attack น้อยจริงๆ สำหรับตอนนี้เราก็เริ่มเล่นกันเลยละกัน โอกาส 41% อุ้ย เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่โพนี่เหมือนกัน พลังแก้มป่องแล้วก็สายลุงคู่ ว้าว เสียบ มาจิ้ว มันคิดทีเดียวเราตายเลยเพื่อน อัปเกรดเลเวล 12 ใช้ 55 ล้าน เย่ในที่สุด defense ก็ขึ้นหลักแสน อัปเกรด defense ยังใช้เงินไม่เยอะหลังๆนี่บอกเลยว่า 4,800 ล้านของเราอุ้ยอาจจะไม่เพียงพอก็เป็นได้ เอ้ยเลเวล 13 แบบไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้เหลือเงิน 4,600 ล้าน เอาละตอนนี้ออร่าสีทองครับผม เปลี่ยนด่านลุย เจอเจ้าตัวเดิมใช่ไหมเอ่ย โอกาส 45% นี่ อุ้ยเลือดของมันนี่แทบไม่เพิ่ม เจ้าไก่ยูนิคอร์นวิ่งวับพลังสายลุงความเร็วสูง สู้เข้าไปเรียบร้อยวิ drop เป็นลูกกระตาซะด้วยนะ level up ครับผม นี่เลเวล 4,000 แม่สำหรับตอนนี้ทุกคนเลเวลเท่าไหร่แล้วเอ่ย คอมเมนต์บอกพี่กันนิดนึงนะ เงินเดิมพันแม่ปกติจะเป็น 10 ล้านใช่ไหมจะเพิ่มขึ้นไหมเอ่ย โอ้โห ก็ยัง 10 ล้านเหมือนเดิม ไก่สายลุงยูนิคอร์นปะทะไก่ขาว เอาละพลัง เสียครับผม ว้าว จึกเรียบร้อย ทดสอบพลังแค่ 2 ตัวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำการสู้ออนไลน์วิคนเล่นเป็นหมื่น คู่ต่อสู้โหดๆน่าจะเยอะ โอ้โห ปะทะกับไก่นางเงือก ระดับ master ครับผม ไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่นางเงือกอุ้ย เจ้านี่ไม่ได้เห็นนาน sorry อะไรเอ่ย ฉันเป็นตำนานเลยนะจ๊ะ รู้หรือเปล่า เฮ้ย พลัง เฮ้ย เสียบหางทะลุ โอ้โหนางเงือกตีเราไม่เข้า มา 65 ล้าน เจ้าไก่ยูนิคอร์นเลเวล 14 อุ้ย ออร่าสว่าง อุ้ย ดูเลือดสิก้าวกระโดด1.9 ล้านแต่ attack หลักแสนนะผม เปลี่ยนด่านหน่อยสิ ลุย ตัวพิเศษครับผม เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่ซามูไร เฮ้ย นายตัวพิเศษแล้วล่ะ แล้วมาเจออะไรกันที่เกาหลี โจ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 มตีก่อนเกือบครึ่งหลอด เฮ้ย ปราบมัน อุ้ย โอ้โห มันฟันโคตรแรง เฮ้ย เสมอกันอีก โอ้โห เรียกได้ว่า สูสีเจ้าไก่ซามูไร มาสู้ออนไลน์ อุ้ย เจอไก่ไซตามะ เลเวล 20 อุ้ย แล้วพลังโคตรเวอร์ เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัด ออร่าเต็ม อย่าทำฉันเลยนะ มันคงจะไม่สน ว้ายอุ้ยโจมตีเข้า 232 ไม่ไหว ถ้าเราเลเวลเยอะกว่านี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้นี่อัปเกรด 70 ล้าน เลเวล 15 70 ล้านกันเลยนะเพื่อน ตอนนี้ Attack 800,000 HP โอ้2.9 ล้าน Defense เพิ่งจะ 350,000ครับผมอู้น้อยเกิน เอาละไม่เสียเวลา อัปเกรดเลเวล 16 75 ล้านครับผม และตอนนี้ HP ก็4ล้าน4 Attack หลักล้าน โชว์ศักยภาพหน่อยสิ เจ้าไก่ยูนิคอร์นโอ้โหเจอเจ้าไก่ดำเลเวล 20 ไก่ยูนิคอร์นระดับ S ปะทะเจ้าไก่ดำ ออร่าเต็ม เลเวลห่างอยู่นะเพื่อน แต่พลังฉันเยอะ ว้าว เสียเข้าไปโอ้โดนไปโคตรแรงครับผม ว้าย เรียบร้อย เหลือเลือดครึ่งหลอด เจ้ายูนิคอร์นจอมเสียบ เลเวลต่างกันแบบนี้ก็ยังชนะอู้แบบนี้นี่เรียกได้ว่าเจ้านี่เก่งกาจ 80 ล้าน จัดไป เลเวล 17 ออร่าเริ่มจะแดง HP ก็ค่อยๆก้าวกระโดด 62% อุ้ย เจ้าไก่ยูนิคอร์นอุ้ย เจอเจ้าไก่เกมเมอร์ อ๋อ นายมาอยู่ที่ร้านคอมพิวเตอร์นี่เอง เอาละใครจะเป็นฝ่ายชนะ อย่าเจอแสงกับสายลุง <laughs> โฮโลแกรมจะมาสู้ แล้วเราก็ปราบเจ้าไก่เกมเมอร์ไปเป็นที่เรียบร้อย เอาละของจริงต้องออนไลน์ครับผมอุ้ย เจอเจ้าไก่หมอผี เลือดหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านอุ้ย6 ล้านเหมือนกัน เจ้าไก่ชนยูนิคอร์นปะทะไก่แดงอุ้ยหมอผี ว้าว เสียบก่อนสิ สูสี อุ้ย พลัง ใครจะเป็นฝ่ายชนะวะเนี่ยอู้ไก่ยูนิคอร์นเป็นฝ่ายชนะ เหลือเลือดอยู่ติ่งเดียว แม่เกือบไปเหมือนกันอุ้ยถ้าเลเวลเท่ากัน บอกเลยว่าเจ้านี่ชนะขาดแน่นอน แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเสริมพลังเข้าไปอีกเลเวล 18 85 ล้าน HP หูยเพิ่มขึ้นไปเป็น 10 ล้านกันเลยเพื่อน จาก 6 ล้านระดับ 18 นี่แหละทำให้แบบว่าความเก่งนี่คนละชั้นกับตัวอื่นๆ มา defense ก็หลักล้านจนได้ สู้ออนไลน์เลยเพื่อน อุ้ย เจ้าไก่ยมทูต แม่เลเวล 16 เจ้านี่นี่แข็งแกร่งสุดๆเลยนี่ เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่ยมทูตแห่งความตาย แม่จำได้ว่าเราเคยพ่ายแพ้กับเจ้าตัวนี้ แม่อะไรวะเนี่ยโจมตี ดูสิ พลัง critical ของมันเฮ้ยเจอเราเสียบกระซวกทีเดียวตาย ไม่น่ากลัวเลยนะถ้าแบบนี้ มาเหลือเงิน 4,199 ล้าน ตอนนี้อัปเกรดเลเวล 19 ออร่าดำ HP 15 ล้านครับผม อัพ defense ใช้ครั้งละ 13 ล้าน โอ้ ชิวๆ ยังเหลืออยู่ตั้ง 4,000 ล้านนะผม เปลี่ยนด่าน ด่านนี่แหละเป็นด่านที่เหมาะกับเรา อุ้ย มังกี้ดีรูฟี่เลเวล 10 เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่มังกี้ดีรูฟี่ยืดหยุ่น พลังสายลุงปะทะหมัดปืนกล ว้ายจึกเดียวรู้เรื่อง แม่ลูฟี่ไปฝึกมา 2 ปีแล้วใช่ไหม ยังไม่เก่งขึ้นอีกล่ะ เลเวลต่างกัน แม่อย่าเพิ่งว่าไป ลองเจอเลเวลที่เท่ากันสิ เราอาจจะพ่ายแพ้ และแล้วเจ้านี่ออร่าดำ ถึงเวลาอัปเกรดขั้นสุดท้าย 95 ล้าน จัดไป เลเวล 20 อุ้ยดูแบบว่าดู HP สิเพื่อน 22 ล้าน Attack 6 ล้าน Defense 2 ล้าน 7อุ้ยอย่างน้อย อุ้ยเฮ้ย มีคนท้าดวล เอาสิเพื่อน แต่เรายังไม่ได้อัปเกรดเลยนี่ เขาจะเอาตัวอะไรมาสู้เอ่ย เดี๋ยวต้องมาดูกัน โอ้ย ไก่ไซตามะเลเวล 13 เฮ้ย แล้วทำไม Attack โคตรเยอะ ไม่นะเพื่อน เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่หนึ่งหมัด High Blood นาโค ฉันเป็นเลือดชั้นสูงอะไรวะเนี่ยสักอย่าง โอ้โหย เฮ้ย ขี้โกง เสียเงินเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่เยอะเลยนี่ เกรดจนสุดแล้วจ้า และนี่ก็คือค่าพลังของเจ้าไก่ยูนิคอร์นระดับ S ที่เป็นระดับสูงสุด เหลือเงินอยู่ 3,741 ล้าน ลดไปก็พอสมควรแต่ก็ไม่เยอะเกิน จำได้ว่าเราจะต้องเก็บลูกตาเพื่อเตรียมปลดล็อกเจ้า ตัวนี้กันด้วย นี่ มีคนอยากจะเห็นเจ้าไก่มังกี้ดีลูฟี่ 150,000 ลูกตา ถ้าใช้เงิน ตัวนี้ราคา 1,025 ครับผม หรือใครอยากจะ Super Thanks มาช่วยพี่ในการซื้อเจ้าตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ <laughs> จะขอบคุณมากๆ ลองปะทะกับหลายๆตัวกันดู อุ้ยไก่ซุบซิบนินทา จะต้องแพ้ แน่นอนนะผม ว้าวจุ๊บจุ๊บจุ๊บเสียงไม่สามารถทะลุผ่านฉันมาได้ <laughs> โดนไปซะเถอะ เอาละเจอตัวพิเศษนะผม โอกาสชนะ 16% นี่ เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะไก่ภูเขาไฟ พิเศษแล้วเหรอเพื่อน กระจอก ตายซะ ตุ้มเดียวตัวแตกไหนดูซิพ่อนำไปสู้กับเจ้ามังกร ไหวไหมเพื่อน เจ้าไก่ยูนิคอร์นปะทะมังกรหลับสีฟ้าครับผม ง่ายๆ ขวาล่าง จิ้มเข้าไปอุ้ยยังตีเข้า สีฟ้ากับสีฟ้า จึ๊บจึ๊บ ว้าว เสียบตาหลุด สีฟ้าสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าสามทีจึ๊บจึ๊บจึ๊บมา สายลุงเกือบตายอุ้ยแรงอยู่ สีฟ้าสามทีแล้วก็สีเขียว นี่ปั๊บปั๊บปั๊บหนึ่งตายซะ เจ้ามังกร ถอนลูกตามันออกมา นี่ ดวงตามังกรสุดสวย ลองไปต่อ ตึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เหลือง มา จิ้มเข้าไป อุ้ยฟ้าสามเขียวหนึ่งทองหนึ่ง แล้วก็สีแดง โอ้โหเรียกได้ว่าสลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ชนะไม่เอ่ย เลือดมันเยอะขึ้น แม่ต่อจากสีแดงคราวนี้ สีแดงกันอีกรอบหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บปึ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 ๊บนี่ Amazing จิ้ม Critical อุ้ยแต่ว่ากว่าเจ้ามังกรจะตายนี่ ใช้เวลาแบบโคตรนาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ ตายสักทีเพื่อนโอ้ยมาปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเขียว นี่ตายซะ โอ้โหแล้วเราก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะด่านต่อไป ถ้าใช้ตัวที่ไม่เก่งมาก มันจะเป็นยังไงเอ่ย สีฟ้าสีเขียว สีฟ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บฟ้าเขียว ฟ้า ความจำดีเลิศ แม่เป็นการฝึกปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บ อะไรวะเนี่ย ลืม ทอง โอ้ยังรอดชีวิตเฉยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บทองเขียวว้ายไม่ใช่ มังกรมันตื่นแล้วเพื่อน บังอาจมาท้าทายอำนาจ เจ้าตัวกระจอกโอ้โห เสีย3ดวงตา แม่เป็นการทดลองความสามารถความเก่งกาจของความจำของเรา ถ้าใช้เจ้าลูกเจี๊ยบนี่น่าจะไปได้ไกลแล้วนะ ไก่ยูนิคอร์นของเราค่อนข้างจะเก่งกาจใช้ได้สำหรับใน part นี้ แล้วก็ สำหรับเจ้าไก่ แม่มังกี้ดีลูฟี่ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็จะมาปลดล็อกกันให้ดู เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นการต่อสู้ของเจ้าไก่โพนี่ยูนิคอร์นที่แบบว่าหน้าตาน่ารักสุดๆ หลายๆคนน่าจะชอบนะเจ้าตัวนี้ ใครที่มีอะไรสงสัยหรือว่ามีอะไรอยากจะให้พี่ทำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ